วัย 25 ปีครับ 165 คู่ต่อสู้ 19 ปี 167
คัดความมันความสนุกมาให้ชมกันโอ้โหแข้งซ้ายมาแล้วครับปลายฟ้าอ้าวโดนเตะตัดล้มลงไป
โอ้โหถอนรากถอนโคนเลยครับแบบนี้ ก้นกระแทกพื้นเวทีครับ
แม่ประเภทเครื่องร้อนช้าแล้วครับทางด้านของปลายฟ้าเอามาแล้วครับ แม่พูดถึงก็บวกหมัดใส่เลย มาเลน่ากาเซีย
ปลายฟ้าต้องอย่าประหยัดนะครับ เป็นมวยซ้ายที่จังหวะ โอ้สไตล์ของเธอนี่น่ากลัวครับ สาวจากอาร์เจนตินา
ดูครับศอกหน้า เอาทุกลูกเอาทุกแบบครับ โอ้ขยันออกซ้ายนะครับทางด้านของปลายฟ้าครับเริ่มจะกระตุ้นเริ่มจะเปลี่ยนเกมเลยครับยกนี้
โยกออกโอ้โหสายสวยครับแม่โดนหมัดโดนศอกครับ สปีดหมัด ธรรมดาครับสาวอาร์เจนตินาโอ้โหกระโดดใส่ครับ
โอ้โหไม่มีตกใจเลยครับมาเลน่ากาเซียครับพยายามเล่นศอกนะครับ
โอ้ยแม่
จะบินครับจะบินครับโอ้ใจเย็นๆ
โอ้ช่วยกันครับกรรมการด้านล่าง
โอ้โหนี่ มันแบบนี้นี่เอง เกี่ยววงในครับโอ้โหแล้วดูมาเลน่ากาเซียนี่ใช้ศอกใช้ได้เลยนะครับ
ไม่สนแข้งซ้ายจริงๆครับ เตะได้ต่อยได้เตะไปต่อยได้ต่อยไปแม่ล็อกเอวปลายฟ้า
อุ้ย เจอดึงแล้วตบด้วยขวานะครับลูกนี้ หมุนไปหมุนมา ดีกว่าครับ ในขณะที่แข้งสวยๆก็อยู่ที่ทางปลายฟ้าเลยครับ ขว้างหมัดขวามาจิ้มซ้ายโอ้โหบวกกันเลย
ครับหน้าสั่นสะเทือนแล้วครับโดนศอกเข้าไป แต่ว่าไม่สนจริงๆครับมาเลน่าดูครับไปโอ้ยมันครับคู่นี้โอ้ยเริ่มจะโดนบ้างครับปลายฟ้าแม่ต้องแท็กเลยครับ โอ้โหเอาครับ
โอ้โห โอ้ย
ลมจะจับหรือเปล่าครับ โอ้เจอจอมตื้อจากอาร์เจนตินาดูครับลุยแหลกจริงๆครับมาเลน่า ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมครับดูครับเดินจ้วงเลยนะครับ โอ้เตะ
สองยกที่ผ่านมาเป็นคำตอบให้เห็นกันอยู่แล้วครับ โอ้โดนเตะล้มอีกแล้ว
เอาครับมาเลน่า โอ
โอ้ลูกนี้สวยครับ
้ยเอาครับสวยงามครับ
ยังดีอยู่ครับเรี่ยวแรง ในขณะที่ปลายฟ้าเป็นยังไงครับโอ้โหยืนรับครับออกหนึ่งรับไปสี่ และยังควบเข้าหาต่อครับ แค่ยิ้มแย่ๆเลยครับ
โอ้โห แม่ยืนด้วยความเก่าแล้วนะครับ อยู่กับเชือกอยู่กับเชือกเอา ซ้ายจิ้มหมัดมาอีกแล้วครับดูครับมาทีนี้ 4-5 หมัดนะครับ ไม่มีต่อยทีเดียวแล้วครับแตะขอบฟ้าได้หรือเปล่าโอ้ยเต็มเต็มกระโดงคางเลยครับ
โอ้โห 29 28 3 เสียงครับ ไปกันที่มุมน้ำเงินครับมาเลน่ากาเซียครับ